นะครับแต่ว่าเชื่อเถอะนะครับว่าจะพยายามเต็มที่แน่นอนครับไม่ไม่ทำให้แฟนมวยเสียรู้สึกนะครับในการรอคอยครับ
โอ้ดูคุณหมอนี่ยืนมวยนี่ใช้ได้เลยนะครับดูยืนมวย น่าจะต้องเดินเข้าใกล้นะครับคุณหมอเพราะว่าแข้งขายาวเหลือเกิน นะครับ
ก็ได้เปรียบสรีระนะครับนัดสไปซี่แคทนะครับลูกใส่ทองดินครับสูงยาวดีเหลือเกินนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นมวยถ้าเกิดไม่ตีเข่าแม่ตีตายเลยนะครับแต่ตอนนี้เธอยังไม่ตีเข่าสาดแข้งยาวๆก่อนนะครับปิ่นเดินเข้าหานะครับตัวเล็กเดินเปิดเกมเข้าหาครับอ่าประเภทนักลงทุน
นี่ครับแยกออกมาครับกรรมการแพรพลอย คนนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าตัดสิน ไปมาในกรรมการยกแข้งเองไม่ใช่นะครับอ่า ขยับสร้างจังหวะกันนะครับถีบซ้ายครับน้องนัทแข้งขวาโดนโดนขวาของโอ้ยเอาล่ะครับโอ้นี่เป็นมวยทั้งคู่นะฮะแฟนมวยครับ
แม่ แม่ดูจังหวะน้องนัทดึงดึงแล้วคืนนี่สวยมากนะครับ โอ้ดูเป็น เป็นมวยช่วยกันทั้งคู่เลยครับ
โอ้ย
เอาสิเอาสิเอาสิแต่โดนโดนหมัดไปเมื่อสักครู่นี้ของปิดพยักหน้าออกมาเอาสิ
ชกมวยยังไงให้ยังสวยวันสวยคืนครับ ไปถามเคล็ดลับกันได้นะครับเดินเข้าหาครับน้องปิ่น ถีบซ้ายครับนัด ปิ่นขยับเข้าไปเตะขวาครับหมัดขวาหมัดซ้ายเอาละครับขยับเตะขวาครับปิ่นหมัดขวาขึ้นมาโยนยับซ้ายจากปิ่นครับแข้งขวาของนัท
Wow, what a ferocious
ยกของผู้หญิงอยู่
โอ้โห ลีลาของน้องนัทเมื่อสักครู่นี้ขวายาวออกได้ดีเลยครับเข้ามาว่ากันเถอะ
เดินเข้าใกล้ อยู่ห่างนี่เข้าระยะแข้งน้องนัทแน่นอนแล้วก็ต้องหมัดเตะขาต่อยหมัดนี่ตามสูตรเลยครับสูตรสำเร็จมวยเสียเปรียบช่วงครับนี่ครับเตะขาต่อยหมัด
โอ้โหแข้งแทงถึงแข้งครับแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับหมอปิ่น แม่นี่จริงจังเลยนะครับทั้งคู่ครับ โอ้ถือว่าชกกับผู้ชายอายอะครับ แล้วก็มายืนสบตากันเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไรครับแบบให้พักบ้างอ่ายืดหยุ่นครับเพราะว่าหมอปิ่น จิ้มซ้ายครับ น้องนัทโมโหยัง โมโหหรือยัง ถ้าเกิดถ้าเกิดยังไม่โมโหก็ไม่ต้องตอบโต้รับแข้งเขาอย่างเดียว
โอ้โหเอาอย่างนั้นนะอ้าวมา ช่วงยาวนี้ก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะน้องนัทช่วยยังไงฮะ อยากรู้ฮะพี่ตลอด
โอ้ ถ้าห้าแถวช่วยได้ขนาดนี้ที่สิบแถวไปเลย
เอาซ้ายขวาครับแทงซ้ายครับ เอาละครับยังหมดนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดนักมวยหมดกองเชียร์เป็นลมนะครับ
For the final round.
แม่ออกมา สำหรับคุณหมอนี่ลุยเลยนะครับ ดูว่าจะ เดินได้ครบสองนาทีหรือเปล่า
โอ้นี่จริงจังมากนะครับแหมชื่นชมเลยนะครับทั้งคู่ครับ เตะขาครับน้องนัท
โอ้
เตะขวาอีกทีหนึ่ง หมอปิ่นถึงตัวครับ พยายามจะใช้ลูกเบียดเขาจะเล็กกว่าก็ตาม
สูงยาวดีกว่ายาวกว่าเอา
ขยับนะครับ เตะขวาครับ แดงสาดแข้งยาวๆสวยนะครับน้องนัท เตะขวาขึ้นไปไปปลายเท้าหน่อยครับหมอปิ่นครับ เอาละครับลดหางแล้วก็ คุณบอยชาติจันทร์สั่งให้น้องนัทเดินเข้าหาครับผู้สั่งเดินเข้าหาครับ แข้งยาวๆครับเนี่ยครับเตะขวาไปสูง หมอปิ่นโมโห โมโหครับว่าจะมาเตะก้านคอกันได้ยังไง
โอ้โหแข้งขวาเมื่อสักครู่นี้เข้าขอบกางเกงนี่ เรียกว่าเข้าตากรรมการมาก
หลังจากที่เร่งกันระยะหนึ่งนะครับขอออกมาหอบก่อนครับ ให้หอบคนละสิบทีไม่เกินนี้ครับแล้วก็ออกอาวุธกันต่อครับ
โอ้โหถือว่าเป็นคู่มวยอีกคู่ที่ชกกันสนุกเลยนะครับสำหรับทางด้านหมอปิ่นแล้วก็น้องนัทครับ
เตะขวาสูงครับหมอปิ่นแม่เตะขวาคือแล้วต่อยขวาตามครับ นี่เขาเรียกว่าเผ็ดสวยดุของแท้ครับ ต้องดีมากๆนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่บนเวทีด้วยครับ
Make some noise for our warriors on the stage.